สวัสดีครับ วันนี้มีตัดหญ้าให้ส่งกับลูกค้านะครับ หญ้าฮาราฟัสบราซิล ตอนนี้ฝนหยุดตกได้สองวันแล้วนะครับ หญ้ากำลังงามนะครับ เป็นฮาราฟัสรากม่วงนะครับ ของแท้ตรงปกแน่นอนนะครับ ผมปลูกตอนนี้มีสายพันธุ์ฮาราฟัสสายพันธุ์เดียวนะครับ เดิมทีตรงนี้ปลูกเป็นเนเปียปากช่อง ตอนนี้โละใส่ฮาราฟัสอย่างเดียวนะครับ สี่ไร่ หญ้าฮาราฟัสบราซิลโปรตีนอยู่ที่ สิบหกถึงสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ความหวาน สิบสี่ บลิกกากใยอยู่ที่ ยี่สิบแปด นะครับ ใบโตขนาด สี่ นิ้ว ไม่คาย ไม่คม ไม่คัน ไม่บาดมือ ความกว้างของใบ สี่ นิ้วนะครับ ผมขายอยู่ที่ ยี่สิบห้า ต้น ห้าร้อยห้าสิบห้า ต้น หนึ่งพัน ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางได้ครับ ถ้าสนใจติดต่อ ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง เก้า แปด หนึ่ง ห้า แปด เก้า นะครับ มีต้นพันธุ์จัดส่งให้จะเป็น แพะแกะวัวกระบือนะครับ ตั๊กแตนปลากินพืช สามารถ หญ้าตัวนี้สามารถ ให้กับสัตว์เลี้ยงได้นะครับ ถ้าเราปลูก เราปลูกทีนะครับ ปลูกทีเหมือนพวกเนเปียหรือ พวกหวานอิสราเอลนะครับ จะอยู่ได้ที่ สิบแปดถึงยี่สิบห้า ตันต่อไร่นะครับ ผลผลิต แต่อันนี้ผมปลูกขายนะครับ ผมจะปลูกห่างนิดนึงเพื่อเวลาเข้าแยก และการดูแลตัดหญ้าวัชพืชอื่น แล้วก็ใส่ปุ๋ยจะได้ง่ายนะครับ แล้วก็ผมแยกหน่อตลอดนะครับ สังเกต ผมหนึ่งกอผมจะไว้ต้นแม่พันธุ์ไม่เยอะนะครับ แล้วก็จะแยกหน่อ ส่งให้กับลูกค้า ถ้าเรา ไม่ ไม่แยกไม่ขยายเลยนะครับ กอจะใหญ่มากนะครับ เหมือนกอขาเลยนะครับ สนใจติดต่อ ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง เก้า แปด หนึ่ง ห้า แปด เก้า นะครับ หญ้านี้ เหมาะกับสัตว์เลี้ยงมากๆนะครับ สนใจติดต่อมานะครับ สวัสดีครับ